สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดียามเย็น ก็มาสำรวจแปลงครับมันเจ็ดเดือน วันนี้ก็ ปลูกหลายพันธุ์ครับแปลงนี้มันเก็บ เล็กผสมน้อยครับ มีแต่เกษตรศาสตร์ห้าสิบอันนี้น่าจะ ระยองหกสิบหรือระยองไอ้ระยองเก้าสิบอะไรเนี่ยครับ ต้นสีเหลืองอลามนะครับ แล้วก็มีแปดหนึ่งหรือระยองเจ็ดสองครับ สามพันนี่แหละครับมีระยองห้าปนมาอยู่ครับ คือ แปลงนี้ก็จะมาเปรียบเทียบกันครับมาพูดถึงเรื่องว่า ให้ดูลักษณะการโตของแต่ละพันธุ์ครับ คือดินไม่ดีเลยนะครับแปลงนี้ แต่คือจะให้ดูครับแต่ละพันธุ์เลยนะครับ อันนี้ก็คือเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์สังเกตได้นะครับเกษตรศาสตร์ ดูเกษตรศาสตร์ครับ ปลูกวันเดียวกันครับอันนี้เกษตรศาสตร์ อันนี้ ระยอง เก้าสิบมั้งครับ หรือระยองหกสิบเนี่ยนะครับ ต้นครึ่งหนึ่งเกษตรศาสตร์ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น แปดหนึ่งครับ แปดหนึ่งโตอยู่ครับสูงครับ แล้วก็ แล้วกล้องนี้ไม่ชัดครับ แล้วก็อันนี้มาดูกล้องนี้ครับมุมนี้นี่แปดหนึ่งระยองหาเลยไม่โตเลยนะครับนี่ทั้งเพียกินด้วยนี่ เพียแป้งไรไรลงกินหมดแล้วครับ นี่เกษตรศาสตร์ครับนี่ ให้ดูครับนี่ ติดกันเลย อันนี้เป็น แปดหนึ่งครับนี่ ติดกันนะเกษตรศาสตร์ครับ คนละเรื่องนะครับ นี่ ดูต้นมาครับ ต้นโตดีมากเลยครับ แปดหนึ่งปลูกพร้อมกันครับ นี่ปลูกพร้อมกันนะครับนี่ให้ดู ให้ดู เลยนี่ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งคือระยองห้าดอกเด้อนี่ เอาเขียนมาแปดหนึ่งไปแล้วก็เกษตรศาสตร์สามต้นนี่ นี่ให้ดูสามต้นนะครับนี่ ระยะประมาณเจ็ดสิบเซนครับนี่ปลูกห่างกันนี่ นี่อันนี้ แปดหนึ่ง อันนี้เกษตรศาสตร์ นี่เกษตรศาสตร์สามต้นครับเทียบกัน แล้วดูครับมันโดนเกษตรศาสตร์ คมเลยครับ นี่ดูเลยจะถอยกล่องเจ้าหน่อย นี่ครับมองแทบไม่เห็นเลยครับนี่เห็นแต่เห็นแต่ยอดนิดหนึ่งนี่มันต้อง ลบออกมาครับนี่เกษตรศาสตร์ทับใบแล้วครับนี่ ปลูกวันเดียวกันนะครับนี่ ต้นพันธุ์ก็ดีกว่า เกษตรศาสตร์ด้วยครับพอผมเกษตรศาสตร์ของผมมันเหลือมันจะแห้งตายหมดแล้วครับเอามาเสียบ เกษตรศาสตร์ดีโตดีครับ เดี๋ยวหัวนี่ก็ ว่าดีเลยนะครับเกษตรศาสตร์นี่ เพิ่งได้พันธุ์มาครั้งแรกครับเอามาเรียนรู้นิสัย ของมัน นี่จะดูเลยครับนี่นี่สังเกตดูครับนี่ แปดเก้ากระโดดงำครับ อันนี้เกษตรศาสตร์ครับนี่ นี่นี่ดูดูดูครับนี่ดูแปดเก้าครับนี่ นี่แปดเก้านี่ใบดะ นี่แปดเก้าครับโดนเกษตรศาสตร์ งำหมดเลยครับนี่นี่เกษตรศาสตร์ เห็นไหมครับนี่ ปลูกก้าเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ โตโตคุมหมดเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่สังเกตเกษตรศาสตร์สูงประมาณสองเมตรกว่าครับ นี่หลายต้นนะครับในดวงเกษตรศาสตร์ขมหมดเลยครับนี่ อันนี้ นี่ แปดเก้ากระโดดเกษตรศาสตร์ขมไปหมดเลยครับ ก็ไม่ได้ปลูกทีเท่าไหร่นะครับเจ็ดสิบเซน ปลูกปนกันเลยครับ นี่ดูต้นนี้ดูเนาะสูงครับ หัวนี่มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู หัวเกษตรศาสตร์ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่ กกนี่ก็ได้ลอยกล้วยคุยแล้วแป๊บหนึ่งคุยอีกทีครับ มาสำรวจดูมันเจ็ดเดือนครับ ก็ไม่ได้หวังนะครับมาทดลองพันธุ์ นี่นะครับ ก็ยังจะพบปัญหานะครับผมใช้รถไถทำรุ่นนะครับ นี่นะครับเอาแค่นี้พอครับ นี่หัวนี่เท่าเท่าเกือบเท่ากำปั้น สามนิ้วโป้ผมนี่ ประมาณขวด น้ำกินหกร้อยมิลลิลิตรครับ นี่ครับให้ดู เจ็ดเดือนครับ แต่พบปัญหานะครับใช้รถไถทำรุ่นครับ อันนี้พูดไปรวมในคลิปเดียวเลยก็ได้ครับปัญหา คือผมเจอปัญหาครับผมทำรุ่นช้าเกินไปครับ เอารถไถมาแทกรุ่นนะครับ เพราะว่าลากลากลากมันเดินยาวมาเกินแล้วครับ เนี่ยผมสังเกตดูเลยนี่นี่ตัวนี้จะโดนโดนโดน ตัดลากครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปีนี้ต้องแก้ให้ได้ครับนี่ครับมาปุ๊บมันนี่ครับ กุดเลยครับ แต่พวกไปทางนี้ไปทางนี้ไม่เป็นไรครับออกไปนี่ไม่เป็นไรครับ มันเลยชะงักครับ คือ รัดมันเกิดมา ใบออกนิดหนึ่งประมาณยี่สิบวันนี่ทำเลยครับ ถ้าโตเร็วก็ ช้ากว่ายี่สิบวันไม่แนะนำนะครับสำหรับผมนี่ หรือไม่ก็ยกล่องใหญ่ๆครับของผมก็ล่อง เม็ดสามสิบนะครับนี่ พอดีตอนผมมาทำมันมันโต นิดหนึ่งครับมันมันเจอแรงนะครับ เลยต้นมันไม่โต ทีนี้คิดว่าแต่รากมันมาแล้วครับทีนี้เลยทำช้าครับ นี่ไม่งั้นหัวยาวครับเกษตรศาสตร์ก็หัวยาวได้นี่แต่อันไหนไม่โดนก็หัวยาว มูนี่ยาวครับ ยาวปันแปดหนึ่งแล้ว นี่ครับ กุกนี่ก็ประมาณสี่ห้าโลครับ ได้ครับ ครบคืนครับ ก็ ดูว่าครับนี่ ลำใหญ่ครับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ ตัวนี้จะปลูกห่างครับ คือระยะลงก็ห่าง ลงเม็ดสามสิบครับ ผมอาจจะยืนระยะนี้นะครับถูกแปลงที่นี่ ลองเม็ดสามสิบนี่ ดูแล้วหัวถัวเฉลี่ยจะไม่ลดสี่ถึงห้า ห้า ห้ากิโล ห้าโลนี่ได้เลยครับระยะลงนี่ ดินแตกนะครับนี่เพิ่งเจอฝนครับ อันนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรเยอะครับจะมาให้ดูครับมัน โดนงำครับหมายถึงว่าเกษตรศาสตร์ แล้วก็ แปดหนึ่ง ระยองเก้าศูนย์หรือระยองหกศูนย์นี่แหละ ปลูกรวมกันครับ ปลูกไขว่กันไปมาไปมานี่ พันธุ์อื่นไม่โตเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหัว เห็นหัวเอ่อนี่เด้นี่ครับดวนี่ เหลืองอลามนะครับต้นครับไอ้ระยองหกศูนย์นะครับ น่าจะระยองหกศูนย์เลยผมไปดูใน จำชื่อไม่ได้ หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับต้นมันจะไม่สูงครับดูมันโค้งไปดู ต้นแต่ต้นมันจะออกสีเหลืองทองครับ ขอดูหัวจังหน่อยดูต้นไม่โตเลย ก็รับชมคลิปก็ อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับ เพลงนี้ก็ดูดซึมล้วนๆครับดูดซึมครั้งเดียวครับ ดูครับหลักฐานนี้รอยยาตายครับ ระยองนี่หัวมันจะสีแดงนะครับ มีหัวไหมนะ ปีนี้ต้องปรับปรุงโครงสร้างดินจุดใหญ่ครับ พอไอ้แป้งนี่ปลูกชาเลยครับ ก็ต้อง แก้ไขครับแปลงนี้แปลงป่าของป่าครับยังไม่ได้ลงทุนเยอะ เจ็ดเดือนนะครับ นะครับหัวจะไม่ค่อยยาวครับ โขอยากแท้ตรงนี้ แต่พันธุ์นี่ไม่ไม่ผ่านนะครับ ลองมาหลายแปลงแล้วครับเอาพันธุ์นี้มาเสียบดู หัวไม่ค่อยไม่โตครับไม่โตแล้วไม่ไม่ยาวด้วยนะครับ หัวถือว่าโตช้ากว่าเขาหมดครับ ผมไปลองเอามาเสียบดูครับเห็นหัวมันแดงดี นี่ครับถ้าเทียบ กับพันธุ์อื่นนี่คือ โตไม่ดีเลยนะครับ แล้วต้นนี่ก็โค้งงอด้วยครับ โค้งงอเลยล่ะ มันปลูกปนกับอะไรนี่มันเลียขึ้นมาด้วย นี่ครับดูครับ ถ้าเทียบกับเกษตรศาสตร์อายุเท่ากันนี่สู้เกษตรศาสตร์ไม่ได้ครับ ผิดกันเลยแปดหนึ่งก็ หัวดีกว่าเยอะครับ โอเค ก็พามาเปรียบเทียบกับปลูกผสมกันเลยครับ มันอาจจะโตไม่ดีเพราะว่าโดน เกษตรศาสตร์ข่มไว้แล้วมั้งครับ มีเป็นมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับพอดูครับนี่ นี่ดูครับนี่ เกษตรศาสตร์มัน เป็นร่มบังเขาหมดเลยครับ นี่ครับดูเกษตรศาสตร์มันโตแบบ บังเขาหมดเลยครับ ผมก็กะว่าตอนผมไปขัดพันธุ์มาแต่แปลงคนอื่นมาเห็นเหมือนระยองเก้า ไม่มีระยองเก้ามาเลยพอมาปลูก ระยองเก้าต้นสูงๆนะครับ นี่ดูได้เลยครับนี่ อันนี้นี่ระยองห้าคือแปดหนึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีตรง นี่แตกกิ่งก็คล้ายๆระยองห้าอยู่นะครับ แต่ถ้ามาดูโคนดูโคนครับโคนเกษตรศาสตร์โคนยังคักเลยครับเงา ปีหน้าต้อง วางแผนดีๆครับ รอบนี้นะครับนี่รอบนี้ ยังคิดอยู่ครับว่าจะถอนตอนนี้หรือจะเก็บไปก่อนมันเจ็ดเดือนนี่ครับแต่ว่าฝนมันมาแล้วครับ นี่ดูเลยนะครับนี่ดูข้างบนนะ เกษตรศาสตร์คมครับ ยังตั้งเป้าหมายไม่ได้ครับแปลงนี้เพราะว่า ปีที่แล้วพันหมดครับ ไปหาขอเข้ามาไปหานี่มาแบบมันก็ ต้นพันธุ์ไม่ค่อยดีครับ มันหลอดชีวิตมาให้ได้ยาลกมากครับ ตอนผมทำทำรุ่นนี่ แต่ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับมาปลูกปนกันนี่ เกษตรศาสตร์ก็ ดูดีนะครับ ถมคนอื่นนี่ครับ เดี๋ยวดูตอนขุดอีกทีครับ อันนี้ก็แปดหนึ่ง เพราะว่าผาแรงนี่เกษตรศาสตร์ ยกให้อันดับหนึ่งนะครับ แรงๆนี่ โอ้ย้อนแสง ยกให้ที่หนึ่งเลยครับ ที่ปลูกมาเนี่ยเราก็แต่ก่อนผมจะปลูกแปดเก้าครับเนี่ยแปลงนี้ผมจะปลูกแปดเก้านะปีนี้ผมก็ปลูกเกษตรศาสตร์ครับเอาไปทำแนวครับ ปลูกทีไปหน่อยครับ ยกล่องเมตรชิปเองครับไม่ถึงเมตรยี่ ปลูกทีที่นี่ ต้นมันสูงครับมันกดยอดไม่ทันครับปลูกลาครับปลูกกระดากระดา ปลูกได้สองสามเดือนฝนนักมาเลยแล้วก็หมดฝนครับ ก็ปีปีนี้ฝนมันนักนะครับ หัวมันดูนี่จะสู่แปลงนี้ไม่ได้นะนี่ เห็นแปลงนี้ครับ แต่สูงๆนะเกษตรศาสตร์นะครับไอ้ต่ำๆนี่เป็นพวก แปดหนึ่งไรเลี่ยแปดหนึ่งรองเกษตรศาสตร์แล้วก็แปดเก้าเตี้ยกว่าแปดหนึ่งมีแปดเก้าปนมาอยู่ครับ แล้วก็ ถ้าอันอื่นพวกนี่ก็โดนข่มนะครับแต่ถ้าไปปลูกติดกันนี่ โดนเกษตรศาสตร์ข่มทุกพันเลยครับ นี่แปดหนึ่ง ต้นไม่สวยครับ มันแรงครับมันเพิ่งจะ มันเลยเลยลำไม่ใหญ่ครับ คลิปดีก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับค่ำแล้วจะ ขึ้นบ้านแล้วครับ คลิปหน้าก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องพันธุ์เกษตรศาสตร์ มันก็ ครั้งแรกเนาะผมเอาเกษตรศาสตร์มาปลูกนี่แล้วแปลงนี้เป็นปลูกรวมกันก็หลายพันนะครับสองสามพัน ก็ได้เทียบกันแล้วครับดูผลผลิตเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับนี่เริ่มเห็นแล้วไอ้ตัวไหน ได้ไปต่อเลย ปลูกแยกก็มีครับแถวนี้แต่ถ้าไปเสียบปนกันนี่ใกล้ๆกันนี่ เกษตรศาสตร์ถมเลยครับ หัวเกษตรศาสตร์ก็ดีกว่าด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ